สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาจอบบังควายก่อน มันฮ้อนหลาย <laughs> ยิงแขวเด้ ฮ้อนหลายนอนนอนแช่น้ำยิงแขวอยู่ น้องน้อยๆกระดูกเต็มยัด น้องน้อยๆกระดูกเต็มยัดผู้ใด ผู้ใดน้องนี้ก็ดี อ่ะตัวน้อยอันดิ โอ้ยเห็นแต่หัวปลาโลน้อยๆนะ น้อยๆนะเห็นแต่หัวปลาโลอยู่โห เห็นแต่หัวปลาโลอยู่ มันหอนขนาดมันบ่ขึ้นเลยจากน้ำ แช่น้ำ คนมาเลี้ยงควายกับฮ้อนถึงกันลงไปแช่ไป ไปแช่น้ำควายไป
แม่ แม่
ไปแช่น้ำควายไป
แม่ แม่
<laughs>
แม่
น้ำเขามาถ่วมมันตัว
แม่
ฝนตกได้ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย
แม่
ฝนตกก็ดีได้ประมาณนี้แหละน้ำ
แม่ แม่ แม่
ไม่ยอมขึ้นเลยผม
แม่
ควายน้อยเขาบ่ติงเลยเห็นบอกควายน้อยนะ ตองเก้าบ่ติงเลย
แม่
พวกแน่ตองเก้าผม หัวปลออยู่
แม่
<laughs> หัวปลออยู่
ผู้แรงกัดบอก
ฮะ พ่อมีแห้งบ่นอนน้ำ เคี้ยวเอื้องเสย นอนเคี้ยวเอื้องแซงแช่น้ำ นอนรับแล้วบัดนี้ บ่ นึกว่านอนรับเศร้าเคี้ยวเอื้อง เคี้ยวเอื้องตลอดเลยติ ฮ้อนขนาดบ่แม่นแต่ควายฮ้อนคนก็ฮ้อนเหมือนกัน ร้อนมากร้อนตับแตก ถึงแดดบ่ได้เหรอเนาะ นางขี้สูดถึงแดดบ่ได้ เอาเอาลุกละลุกละจะไปไสไปนี่ ไปไสไปนี่ เอาลุกละ เอาตัวเล็กก็ลุกด้วย ตามแม่ตามแม่ แม่ลุกแล้ว อ่าแม่ลุกแล้วแม่ลุกแล้วอ่าลุกลุกลุกแต่ลุก อืม ลูกยังบ่ลุกลุก นอนเสยอยู่หัวลูก ตัวเทือกนี่เขาสิไปใส่อันนี้ลูกได้นี่ ลูกอันลูกที่ต่อจากอัน ได้ก่อนตองเก้าเนี่ย สินำก้นแม่แล้วตัวนี้แหละมันที่มัน มากินนมตอนที่อันแม่ที่ได้ลูก เห็นแม่ลูกก็ลูกนำได้นี่ สิไปใส่ ตัวอื่นยังนอนแส่อยู่เส่ยอยู่ นั่นน่ะนำแม่แล้ว โอ้ มันตั้งติดแม่มันอัน ตัวน้อยน่ะนอนเสยอยู่ อาแม่ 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 อาหมอ อาปติง เห็นแม่ลูกกับลูกเลย เอา บ่ลูกอันนี้ก็ดี อันนั้นพันลูกขุนแน่แม่ไปใส่กับน้ำก้นอ่ะนะ ขนาดใหญ่แล้วก็ยังน้ำก้นแม่ได้นี่ น้ำก้นแม่ อยากกินนมแม่ว่ะ แม่ยังได้น้องใหม่ดิ อ้าวบ่ลูกติ สิบ่ลูกบ่ตัวน้อยเนี่ยฮะหึ บ่ลูกติ ลุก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  อาแม่ อาหมอ อาหมอ มาแง่ นอนเสืออยู่บ่ลูก เดี๋ยวบังลูกอยู่แม่กันนี่ ลูกหาบ่ลูก อืม กินหญ้าต่อ สมพอนี้น่ะนอนเสืออยู่ นอนจุ้ยอยู่ อืม เอากินหญ้าเลาะน้ำ อืม เด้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  ฮ้อนแห้งเกิน ฮ้อนเกิน อืม เอาหมอ เลียวไปหาแต่ลูกลูกหาบ่ลูก เลียวหาลูกลูกน้อยหาบ่ลูกนอนแช่อยู่ลูก สิมานี่บ่ หืจะมานี่เหรอ โอ้โหโหโห มานั่งกระท่อมน้อยกะ กระท่อมในห้อยกะมานั่งกระท่อมในห้อยกะ โอ้ยแดด ฮ้อนอับ อบเตา แดดฮ้อนเกิน กระท่อมกะ บ่ได้ใช้งานหลายเดือนแล้ว หญ้าป่งหุ่มเบิดละ เพื่อในห้อยมาปีหน้าเดี๋ยวยันหญ้าหลายป่งหุ่มกระท่อมเนาะ กระท่อมอัน อยู่ตลาดนี่ มันยังมาเลี้ยงควายบ่ ควายมันยังบ่ขึ้นเด้มันยังนอนอยู่ ตัวนี้มันมานี่เมื่อกี้นี่ มันเหลียวหาลูกมันรู้มันบ่ลุกจะเขือมันโดนมัน มันเด้เด้ ยามันมาแลนใส่กันเลยมาพี่ มันย่างมาย่างมาหัวมันซักใส่กระตัวเงาไผ่เงาไม้
เอามาเด็ก
<laughs> อันนี้เด้เงาไม้อะไร
อืม
ก็มาพี่เลยเนาะ มันนั่งอยู่กระท่อม
อ๋อ
นี่
มันเจ็บตูด
อ้าวมันคือสินอนบัดนี้อ้ามันมานอนหัน
แตน
เออผู้ใด
แตนสู้ตายแตนสู้ตายลุกขึ้นแตนตีน
อันมันลุกขึ้นนะมันเหลียวบังลูกแล้วรู้มันหาบ่ย่างตามหลังมันเอาทำสมพีมาแล้วผู้ใดนี่
โอ้ย
เอาสมพีบ่มาพี่ตินี่ตัวนี้ ขึ้นลุกมาแล้วผู้ใดตัวนี้อ๋อมาแล้วมาแล้วตัวนี้
น้องหมดเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันสมบ่มาหาเฮาเนาะ
อืม จน
คงไม่มาหาเรานะ มันต้องบ่ขืนกับอันตะแคงอะ บ่ขืนกระท่อมหรอกนะ
บอก อันนี้เขาเรียกว่าตาแค
คงไม่ขึ้นกระท่อมฮะ
ไม่เขาเรียกว่าตาแคไม่
ตะแคบ่หรือกระท่อม
ตาแคไม่กระทง
กระท่อมหรือว่าตะแค
ตาแคไม่ใช่ตาต้อม
กระต๊อบ
ตาแค
กระต๊อบเลี้ยงควาย
ตาแค
ตัวนะบ่ขึ้นมาเลย
เลย
น้องนะน้องนะบ่ขึ้นเลยน้องนี้ขึ้นละ ยังแต่ตัวน้อยตัวน้อยบ่ยอมลุกเลย
เนาะ
ตองเก้านะ สมัครน้ำแล้วบ่
เราสมัครแล้ว
ตองเก้าคือบ่ลุกตัวอื่นลุกเบิดละสี่ตัวลุกเบิดละ
อีน้อยเด
แม่ก็ลุกแม่ก็ลุกเบิดละลุกแล้ว
อีน้อยยังบ่ลูก
ยังแต่น้องนั้นแหละน้องนั้นบ่ลุกเลย
น้องนะ
น้องผู้
น้องสองเก้านะ
อืม
เดี๋ยวมาเห็นหน้าข่อยเดี๋ยวข่อยดิ
น้องตองเก้าเนี่ย ยังแต่ตองเก้า
นี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
มันมันกินมาแล้วมันจะมาหาเฮาอยู่นี่
มามา เพราะมันเพราะว่ามันชอบริมหยาตรงนี้
เล็มหญ้ามองนี้มันก็เขียวอ่อน มันเล็มให้มันให้มันอ่อนเนี่ยมันเล็มตลอดมันก็อ่อนโป่งหญ้าใหม่ โป่งออก
มาเร็ว มาเร็วบักจวน
เอาจุนบ่อันนี้เอาคือสิใหญ่แท้
เออ
จุนติ
อืม มันกินมันกิน มันกิน
บักจุนแล้วก็บักตุลาแหละติ
ฮัม เออมันกินฮัมแล้วก็มันแบบการ์ตูนมันกินฮัมมันก็ได้ไง
อืม บ่สิห้ามบ่อันนี้
กินฮัม
มาแล้วลูกนั้นลุกแล้วเอาพักกันลุกแล้วนอนนั่นกันนี่ดิพักกัน
อีน้อยอีน้อยอีน้อย
เออพักกันลุกแล้ว
อานาบัก
พักกันลุกแล้วลุกแล้ว
อานาบักการ์ตูน
ใช้การ์ตูน
น่ะน่ะ
ไม่ได้พักกันลุกแล้ว
พวกหอยหน้าตัวเล็ก
อ้าวมันยังมัน มันเดือกัน
ตัวเล็กตัวเล็กลูกเร็ว
ลุกแล้วบ่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วตองเก้ามาแล้ว
เออนั่นไง ตัวเล็กสู้ลูกตัวเล็กสู้ตาย
ตองเก้ามาแล้วตองเก้ามาแล้ว
เดี๋ยวไปเอาเปลมาก่อน
<laughs> ตองเก้ามาแล้วพอดีเอ้ยลุกละ นึกว่าจะไม่ลุกซะแล้วน้องตองเก้า มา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  มาใกล้ๆน้องตองเก้า มามามาป้าหัวนะ ขี้ตัวเต็มหนึ่งตัวนี้อ๋อน้ำก้นแทนเลย น้ำก้นกันแทนบ้านนี้จะไปใส่บ้านนี้ ไปใส่ไปใส่บ้านนี้ไปใส่ไปใส่ เอาขึ้นผ้ายางเลาะแท้อันนั้น เอาขึ้นยางเลาะแท้ ไปลงขี้น้ำโอ้ไปลงขี้ตมไปลงน้ำที่มมีขี้ตมมันจังบ่เปื้อน อันนี้ขี้ตมเยอะแยะ เอา คือบอกไปกินของแม่เพิ่นมันคือไปกินตัวนี้ ลงแม่เลยเด้ แม่เฮาบ่เห็นรู้โห พุ่นน่ะไปกินน้ำแม่พุ่นน่ะตองเก้า แม่พุ่นน่ะแม่ยังบ่ขึ้นมาแต่พุ่นน่ะ พาไปน้ำโตไหม้ได้บัดนี้หาเอาเอาเอาหลงแม่แล้ว หลงแม่แล้วหลงแม่แล้วหลงแม่แล้วน้องตองเก้าโอ้ หลงแม่หลงแม่ น้องตองเก้าหลงแม่หุ่นแม่ยังไปซุ้มอยู่หู น้องตองเก้าหลงแม่แล้ว หลงแม่ น้องตองเก้าลงแม่หุ่นแม่ยังบ่คืนมาโห
ลงแม่เจ็บ
ยังนอนอยู่หุ่นหุ่นหุ่นแม่เพิ่นโห
แม่
ตองเก้าลงแม่พุ่นนำกวนตัวหุ่นน่ะบังแน่โห
โอ้น้องคนนี่น้อย
พุ่นน่ะ ไปไปลงแม่พุ่นลงแม่พุ่นไปยังคือลงแม่
นั่น
พุ่นน่ะ ลุกขึ้นจากนอนลงไปมาหันว่าแล้วนำกวนตัวนั้น พุ่นเด้แม่พุ่น
ที่น้อย
ทีแรกน่ะแม่เหลียวเบิ่งอยู่ เหลียวเบิ่งอยู่รู้ค่ะบ่ลูก มาหาคว้าลูกมาเพราะว่าย่างไปน้ำโตพุ่นเลยบ่ไปหาหาแม่แม่บ่แม่ไปโซนเขาป่าพุ่นแม่
สองเก้า
โอ้ตองเก้าหลงแม่ <laughs> เกิดได้หามือหนึ่งตองเก้าก็ดิ
ลงแม่ซะ
ลงแม่ซ้ำไปเออ
มาแดงกัดเหรอ
ลงแม่ได้ตองเก้า
สองเก้า สองแม่ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่เธอนั่นน่ะ
แม่เธออยู่นี่
มันไม่มีนมนั่นน่ะ
ไม่มี
ทำไมแม่เธอไม่มาเอา
อีแตนไปเอาลูก
ไม่เอาแม่เลยไม่เอาลูกเลย
อีพ่อ ไว้สองกัน
คนน่ะฮ้อนเพราะว่าแล่นไปแล่นมาแต่ควายมันไม่ร้อนหรอกมันกินหญ้ามันขึ้นมาจากน้ำ
อีแตนไปเอาลูกมาดู ตอนเหรอ
หญ้าอยู่ตลาดอัน เขียวขนาดเลย
เขียว
เขียวเขียว
เขียวเขียวอย่า
หญ้าเขียวเขียว
ยืกัน
หญ้าเขียวขนาดเลย
สองเก้าลงแม่
น้องตองเก้า
สองเก้า
ตอง
สองเก้า
ตองเก้า
สองเก้า สองเก้าลงแม่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเบิ่งฮะเอิ้นเอาไหม
เอ๊ะ
แม่
บ่แม่แล้วเสียงมันถูกแล้ว
เอาเอาเลี้ยงไปไหนสัน
แม่
เอาเอาเลยเอิ้นเอิ้นเอาเอิ้นได้ไหนก็ได้หันมา
เอ๊ะ แม่
หามันมา
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มันสิมาอยู่บ่
เอ๊ะ แม่ แม่ แม่
<laughs>
แม่ แม่ แต่ไปห้องลูกตีทีมลูกอยู่กับน้อยอย่าง
ตัวน้อยอีกสองเดือนก็ได้ลูกติ
เออ ดูเลย
อันนี้มาละมาละมาละนี่มาละอ้าวตัวนั้นคืออันนั้นสวนกัน
แม่ ไม่น่ารักเลยบักจน
ตัวเทือกนะซูนตัวตัวเทือกนะส่วนเอาเมื่อกี้ อ้าวทำไมไปหาลูกล่ะคะ
แตนขา
แตนจ๋า
แตน
แตนจ๋าแตน
แตนแตนแตน
ไม่ไปหาลูกเลยมีแต่ลูกใหญ่น้ำก้นได้แตนนี่เอ้ย
เอา ไม่สนใจลูกเลย
มึง แม่มันใหญ่เนาะ แย่อันแม่ของอัน
สอง
ตองเกานี่
สอง
แม่ใหญ่ขนาด
ไม่จริงมันเป็นแบบ
พูดอ่ะ แม่ไม่
แหว
แม่ลูกหลงแม่เลยนะเนี่ย
แหว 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 แหว
ทำไมโอ้โหไม้ยาว ไม้ยาวเลย
เดี๋ยวไว้สุก
กินอย่างมามันอาบน้ำก็อาบน้ำแช่โดนโดนแตน
ดูเบม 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 ห้าลูกห้าคุ้ยลูกได้ไหมนี่มาเสียวก็แหว
เอามันเสียไปสันบ่
เออถ้ามันลุกได้ไหมถ้ามันลุกเก่าๆมันก็สิเสียงโม่ จังสิ
แม่นบ่
เออแม่มันก็สิฮ้องว่าแอ
มาเด่นเดี๋ยวมันเหลียวหาลูกฮะบ่เห็นลูกบ่ฮะ
แต่แต่แต่
ลูกอยู่ไสบ้านี่
ลูกไปกับแม่น้อย
ไส
แม่น้อยพุ่นพุ่น
ตาลายบ่รู้ก็เลยบ่เห็นแม่ ไม่เห็นแม่ ขึ้นไปแล้ว ไปทางนั้นแล้ว
ฉันอ้วน
โอ้อยู่ตลาดอันอยู่หม่องอันกระท้อมยังเย็นน่ะลมพัดเย็นเย็น
กระท่อมใส่
กระท้อมนี่แหละเอาเปมาแขวนเนี่ยโอ้ยเย็นสว่าง เอาเปมาแขวนนอน่
เอาแม
เลยพักกันย่างเดิน
ดูนาย
ชีพจรเดินแล้วบัดนี้ดูดิไปแล้วไปแล้ว
ที่ประจรเตียนเดือนแล้ว
ไปแล้วไปแล้วชีพจรเดินละ
ไปหาลูก มันก็สงสัยเอ๊ะลูก
เอาคือสิย่างให้ลูกอยู่ไส
ไปหาลูก
ลูกอยู่ไสคือสิย่างแท้
แตนแตนแตนเบิ่งลูกดีดี
ใส่แล้วลูกหันบ่แม่นนอนขี้ตัวมีแล้วอะ
บอกมันไปตามตีตีน้อย
ฮะ
ไปหาอีน้อย
ฮะ
หาอีน้อย
แม่นบ่
ไอ้ผู้นี้ติดกวนอีน้อยไงเนี่ย
บ่เอา ลงแม่เลยไปหากินนมแล้วผู้นั้นบ่มีเด้
มีแต่อีแม่คนเดียวก็คือ อีแตนอีแตน
ลงแม่แล้วดิแม่พันย่าง
แม่พัน
รวยรวยรวย
แม่พันยางนี้
ป้าตามเฮากันดิ หญ้าเขียวขนาดเลย
น่ารัก
หญ้าอัน อันอันขึ้นไปก็จะยาวๆเพราะว่ามันบ่มีควายเหยียบเด้
ไม่น่าติกิน มึงดูดู
มันยาวขนาดเลยพู
ดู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 
บ่ได้มาแล้วพูเอาไปก่ายคออัน
ดู อีน้อย
ตัวน้อยผู้ใดบ่ได้มาก่ายคอแม่เลย
ไปไกลคอยอีน้อย
<laughs> ลงแม่ละเด้ พุ่นน่ะ
แม่
เอา
ลงแม่ลงแม่
ลงแม่
ลงแม่ลงแม่
มาหาแม่เธอละแม่ติ เธอไม่เห็นหรือแม่เธอ แม่เธออยู่นี่ แม่
ลงแม่แล้ว
แม่ขนาดเลยเธอ
แม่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  ย่อยแกมัน พ่อวันนี้แกงคุยน้อยก่อน
อาหารไม่ขี้ตมบ่
เออ
มันบ่เข้าไปนอนบ่นะคะมันห่มได้นะคะ
ใช่
มันบ่เข้าไปนอนบ่นะคะ
โห
มันมีห่มได้ไหม
ที่แกงคุยน้อย
แดดบ่ถึกเลยได้เย็นได้
พี่โต
ฮะ
บอกบอกน้องบอกน้องน้อย
บอกอีน้องน้อยหั่นแหละอีน้องน้อย
น้องน้อยน้องน้อยมาแม่นมาแม่น มาแม่นมาแม่น ไป มึงจับวัวมึงจับแม่มึงผิดนั่นน่ะมาพี่ โตเนี่ยไปหาแม่แต่ เห็นแม่
ยังบ่เห็นแม่อยู่
เห็นเห็น
โอ้คือหลงแม่อันนี้
อืม
บ่ดิ
เอามึงสิลงแม่ปะเนาะ
หลงแม่หั่นแหละบ่ได้นำก้นแม่เลยโห
นำกวนตีน้อย
เออนำก้นอายโห
ไอ้ยัง
อายหั่นแหละอาย
ไอ้สิงหา
แม่นบ่
อืม มาพี่มาพี่มาพี่
กันยาบ่
เออนั่นแหละไอ้กันยา
อายกันยาค่ะบ่ นำก้นอายบ่ได้นำก้นแม่
อันนี้คือไอ้ของอีตัวนะ
อายของตัวตองแก้วบ่โอ้ตองแก้วซะ
เออ
ตองเก้า
ไอ้ของตัวตรงเก้า ก็ชื่อว่า
เอาจะไปใส่บัดนี้
เนาะ ชื่อว่า
นี่อีนายแม่นี่หันกินหญ้าเสยบ่ได้สนใจเลยอีลูก
ไอ้ธันวา ไอ้ตุลา อันนี้ชื่อว่าไอ้ตุลานี่
ตุลาบ่อันนี้
ตุลาไอ้ตุลา
อืม
อันนั้นชื่อว่าอาอย่างนี้
เอาได้ได้มาแล้วมาแล้วแล้วแล้ว
อันนั้นชื่อว่าอาสิงหาอันนั้นเป็น
มาแล้วมาแล้ว สิมาหาแม่อยู่บ่เฮ้อเฮ้อ
อันนี้เป็นไอ พฤศจิกานะกับมกรา
มาหาแม่พี่จะได้กินนมมาเร็วมาเร็ว
มาหาแม่ได้กินนมแล้วแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่จำแม่
มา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 กินนม
จำแม่พี่โตจำแม่
กินนมนะแม่
อันนั้นก็คือไอจุนอันนั้นก็คืออีน้อยกับอีหมัน
โอ้ไอจุน อืม
อีหมันอยู่นี่ผู้ใจอีหมันอยู่นี่แล้วก็นั้นอีน้อยอันนั้นคือ
อืม อืม อืม
ไอ ปักจุน
พื้นที่อันตลาดก็บ่ได้แปลน
ไอจุน ไอจุนไอจุน
จ้างปาง
ไหนดูดิ
หญ้าก็เขียวขนาด
แม่
ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ
แม่ไม่ใช่เห็นแล้ว เดี๋ยวคน
ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
บอกว่าห้าปิด
ดูแลท่านและก็ครอบครัวของท่าน
อย่าบอกว่า
ให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ
โอเคโอเค
ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
จากโควิด
วางวางย่างแรงวางย่างม้าค่ะ ให้ทุกคนโชคดีและก็ปลอดภัย ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ
จะได้เจอกัน
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เราจะได้เจอกันเมื่อวันเปิดตลาด ไม่รู้ว่าวันไหน เปิดวันไหนแล้วก็เจอกันวันนั้นนะคะ
ปวดเดือนไม่ไกลข้างไอ
สุขสดชื่นสว่างจะเป็นของทุกคนนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
โอเคมากว่าติดตามคลิปต่อไป
ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
นั่นไงมามามา
โชคดีนะคะ
อ้าวนั่นไงมาหา
เจอแม่แล้วค่ะ มากินนมนะแม่ โชคดีค่ะทุกคน
แต่
ขอให้ห่างไกล
จากโรคโควิด
จากโควิด ขอให้ทุกคนโชคดี ถ้าถ้าทุกคนปลอดภัยกะ กับบ่ได้ต้องไปหาหมอบ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องเสียเงิน ถ้าสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอา
มาหาอันนี้คือไอ
บุญก็ไม่มีขายอยากได้ก็ทำเอา
อันนี้ อันนี้ไอของ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
อันนี้ของไอโต อันนี้เขาเป็น อันนี้ก็เป็นน้องแต่ว่า อันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นไออันนี้เป็นน้องผมขอเนี่ยเป็นไอน้อง
คนสรุปคลิปก็ได้พุ่นเอาเจ้าฮอดตัวนั้นตัวนี้ ตัวอ้ายตัวน้องคนค่ะดิ
แม่ แม่เดี๋ยวให้แกะห้อง
บ๊ายบาย